โรงเรียนอำนาจเจริญครับอำนาจเจริญ อันนี้ทายอยู่บริเวณนะโรงเรียนอนุบาลเลยครับขบวนของโรงเรียน จังหวัดอำนาจเจริญครับอำนาจเจริญ
ส่วนโรงเรียนที่สิบนะคะโรงเรียนมุกดาลัยนะคะมาจากจังหวัดมุกดาหารค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้อำนาจเจริญพี่น้อง โรงเรียนบ้านหนองคู
ก็จะนำทีมโดยท่านผู้อำนวยการสุรศักดิ์
โรงเรียนบ้านหนองคูพระสันวะ โอ้ ไล่โรงเรียนนำกันโรงเรียนอุบล อะโอโรงเรียนอนุบาลวัดตะโก ปาดปานนางเอกใช่ปะคือไป
ค่ะจังหวัดมุกดาหารนะคะองค์พระใหญ่คงได้
คุณนะ เกตพี่น้องศรีสะเกษ
ร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจไปด้วยกันนะคะ
เอ ออันนี้จังหวัดศรีสะเกษกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน
ซึ่งภาคเช้านี้เราจะมีการแข่งขันกีฬา
ศรีสะเกษกันเองไม่ต้องเกรงใจกัน
ที่สนามกีฬากลางจังหวัดเลยนะคะขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดเลยทุกท่าน
จากศรีสะเกษ ศรีสะเกษก็จะเป็นนครราชสีมา
ร่วมต้อนรับขบวน ทัพนักกีฬาจากสมาคมครูโรงเรียนประถม
เรียนบ้านบักแข้งที่เป็นจังหวัดอุดรเนาะโรงเรียนบ้านบักแข้งพี่น้อง กวาดโถ นี่ดำมาเยอะหอม ไปเสี่ยงดนตีนมาบ่ฮอด โอ้ดำมาเยอะผู้สาวน้อย <laughs> จากอุดรครับจากอุดรแม่นบ่ครับอุดรเจ้ครับผม อุดรครับอุดร อุดรจ้าคุณครูจากอุดรจ้า <laughs> ผู้งามบ่พี่น้อง <laughs> จากอุดรครับจากอุดรครับ โอ้เสียลีเดอร์ดิมาโท มีฮอตสไปเดอร์แมนปะเนี่ย โอ้โท <laughs> คือเป็นอุปุอิปิใช่ปะเนาะ <laughs> ปาด <laughs> โอ้ เออ อุดรมาค่ายมกมัมอุดรนะ บัววิทยายนวาดอลังการนะน้องบัววิทยายน น้องบัววิทยายน อันนี้จังหวัดหนองบัวที่ครับเออ จังหวัดหนองบัวลำพูจ้า หนองบัวลำพู โรงเรียนสนามบิน โรงเรียนสนามบิน สนามบินนี่จังหวัดขอนแก่นที่ครับ โอ้ขอนแก่นครับขอนแก่น นะขอนแก่น โอ้เหยาอาลัดก็พี่น้อง ไล่ขบวนเติบ อันนี้จังหวัดได้ครับเนี่ยนะมาไล่กมูนี่นะ หนองคายคามาสองแสนคนครับ <laughs> ตามด้วย โรงเรียนสุนทรวัฒนาครับผม อ่ามีดำมาเยอะหอมนี่นะ สุนทรวัฒนา จังหวัดชัยภูมิ มัมใหญ่ครับมัมใหญ่ปาดมัมบักใหญ่ขอบักใหญ่มัมชัยภูมิครับ มัมชัยภูมิครับมัมชัยภูมิค่ะดอกกระเจียวชัยภูมิจ้า
ในวันนี้นะคะจังหวัดเลยของเรานะคะจะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะคะในการ
สวยงามพระรามแปดจ้า <laughs> โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาลัย
จัดแข่งขันกีฬานะคะโรงเรียน
กาฬสินธุ์พี่น้องกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุม
สมาคมโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะ
อืม อันนี้ไดโนเสาร์ที่ครับเนี่ย
ทีมนักกีฬาของเราประกอบด้วยนักกีฬาที่เป็นคณะคุณครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะคะของโรงเรียนในสังกัดโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานะคะซึ่งประกอบด้วย
ไดโนเสาร์ครับผม กาฬสินธุ์ค่ะ พระไม้เพวาจ้า ปาดสวยงามพระรามแปดครับผม <laughs> จากกาฬสินธุ์ครับกาฬสินธุ์ครับผม กาฬสินธุ์ครับ
ยี่สิบ โรงเรียนด้วยกันนะคะ
โรงเรียนสุนทร
วันนี้นะคะชาวเมืองเลยของเรานะคะก็จะได้ร่วมกันต้อนรับแขกจากจังหวัด
วิจิตรบำรุงวิทยาอันนี้จังหวัดได้ครับ นครพนมพี่น้องนครพนม
ยี่สิบจังหวัดของภาคอีสานของเรานะคะซึ่งประกอบด้วย
นครพนมยี่สิบจังหวัดภาคอีสานแต่ว่าเพิ่นมาบึงกาฬบ่หมาว่าซั่นว่านะ
โรงเรียน จาก จังหวัดศรีสะเกษนะคะจังหวัดอุดรธานีจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดยโสธร
อันนี้นครพนมครับนครพนม สวัสดีนครพนมครับนครพนมครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคาม จังหวัดมุกดาหารจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดสกลนครจังหวัดขอนแก่นจังหวัดหนองคาย
นครพนม ตามด้วย โรงเรียนเมืองสกลนครธาตุนารายณ์เจงเวงสกลนครพี่น้องสกลนคร
จังหวัดนครพนมจังหวัดหนองบัวลำพู จังหวัดอุบลราชธานี
โอ้สกลกะหมาสกลกะหมาพี่น้อง
จังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีครับสวัสดีสกลนครครับสกลนคร
และก็จังหวัดชัยภูมิค่ะ ซึ่งทุกโรงเรียนในวันนี้นะคะได้พร้อมกันนะคะที่จะ
และโรงเรียนเมืองเลย
มาร่วมแสดงออกถึงศักยภาพและก็การเชื่อมสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างโรงเรียน
นะ โอ้ ผู้ถือปลายนะ สวยงามพระรามแปด
ในสังกัดโรงเรียนประถมศึกษาประจำจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรานั่นเองค่ะ
โรงเรียนเมืองเลยครับโรงเรียนเมืองเลย โรงเรียนเมืองเลยปิดท้ายโรงเรียนเมืองเลยครับโรงเรียนเมืองเลย
ดังนั้นนะคะพี่น้องเราชาวจังหวัดเลยก็จะได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะคะในการแข่งขันกีฬาในวันนี้นะคะซึ่งประเภทกีฬาของเราก็จะประกอบด้วยกีฬาฟุตบอล
สวยงามพระรามแปดจ้ะลูลามาเห่าจ้ะ ขอบคุณครับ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 
กีฬาวอลเลย์บอลกีฬาเซปักตะกร้อและก็